วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะมากินข้าวนำตีเด้อค่ะมื้อนี้ตีมีเมนูเลยค่ะป่นปลา เนาะค่ะทอดไก่ แล้วก็ลวกผัก ของเฮาเนาะค่ะเนาะผักที่ตีเก็บมาเนาะค่ะ อันนี้เป็นไวเออร์วีดค่ะพี่น้อง แล้วก็ผักอันนี้ตีบ่รู้ว่ามันชื่อภาษาไทยบ่ฮู้ว่ามันชื่อว่ายอดอีหยังเนาะค่ะ แต่ว่าตีลงชื่อน็อตให้แล้วเนาะ นี่ค่ะ มันกินได้คือกันค่ะ แล้วก็ผัก กาด ผักกาดนาๆของเฮาค่ะ นี่เนาะ นี่ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นหญ้าตั๊กแตนแล้วก็สลัดทะเลค่ะ ที่ตีเก็บมาเนาะค่ะเนาะเราจะกินกับข้าวเหนียวค่ะมื้อนี้กินคนเดียวค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะมากินข้าวนำตีค่ะ มานำกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องอีกรอบหนึ่งค่ะ มาค่ะพี่น้องมากินข้าวนำตีค่ะมื้อนี้อาหารบ้านๆเฮาเนาะค่ะเนาะ เมนูง่ายๆค่ะ บ้านเมนูแบบ ผักปลาของเฮาค่ะข้าวเหนียว <laughs> ก็จากเล็กน้อยกินค่ะ เนาะ มื้อนี้อากาศเป็นอึมครึมค่ะพี่น้องมีฝนตกปรอยๆเนาะค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้มืดมื้อเนาะค่ะเนาะ กินข้าวเบิ่งสาวเจยไปนำค่ะ กินพร้อมกันกับเราเลย <laughs> มาค่ะพี่น้องกินข้าวกับลวกผัก กับป่นปลาค่ะ ใส่มือด้วยค่ะ แซ่บๆพี่น้อง สุดยอดมากค่ะ แล้วจะไปเก็บมาเพิ่มอีกค่ะ ไว้เออเวียดติดภาพพี่น้องไปเก็บค่ะ ส่วนหนึ่งจะแซ่ฟฟิตเอ็ดแซ่ตู้ไว้ส่วนหนึ่งแซ่ฟิตไว้แล้วค่ะ อันที่ตีแซ่ฟิตตีจะบ่ทันได้ต้มนะคะตีแซ่แบบสดๆเลยเนาะยามเราจะกินเราค่อยมาลวก นะคะ แซ่บดี แต่ว่ามันสิเป็นเหลือนๆคือจั่ง หน่อไม้ฝรั่ง มาค่ะพี่น้องมา อันนี้สลัดทะเลค่ะ แซ่บ กินสดแซ่บค่ะ กินสดได้เลยค่ะ กรอบ มัน แซ่บค่ะพี่น้อง กรอบมันหวานดีค่ะ อันนี้จะตั๊กแตน เดี๋ยวตีไปเก็บมาอีกค่ะ ตีจะไปเก็บมาเพิ่ม ผู้ใหญ่ก็มักกิน เห็นเจนั่งกินข้าวคนเดียวบ่ต้องสงสัยเด้อค่ะ เพราะพ่อใหญ่ลาวบ่กินข้าวพี่น้อง ลาวกินแต่สลัด กินแต่ซุปของลาวค่ะ ยามมื้อเช้าลาวจะบ่กินข้าวนำ ถ้าจะเห็นกินนำกันก็พุ้นล่ะค่ะ ช่วงเย็นๆ ค่ำๆ หอมแซ่บดีค่ะ กระโดดว่าเลย พี่น้องเฮาได้หยังกินข้าวเนาะค่ะ มาเด้อกินเจเด้อค่ะ หาผักขาวมากินกันเนาะค่ะเนาะ เด็กน้อยไปโรงเรียนค่ะพี่น้อง กินแต่ผักป่าหลาย ตัวก็สีเขียว ปลาลงบงเหรอคะ แต่มันแซ่บดีค่ะเนาะ 1 ปีก็สิมีแต่เฉพาะช่วงหน้าร้อนนะคะ ผักป่าเนาะ บ่คือบ้านเฮาเนาะค่ะ หาหมู่กินข้าวไปนำค่ะ มันค่อยแซ่บ อันนี้มันออกดอกแล้วพี่น้อง มันจะบานแล้วค่ะ สิไปเก็บไปอีกอยู่ แซ่บคัก จะเห็นคอมเมนต์พี่น้อง <laughs> คือว่าสิพาไปกินกระเทียมปลา คือบ่เห็นพาไป สิพาไปอยู่ค่ะพี่น้อง เนาะ สิพาไปอยู่ค่ะ แต่รอคนขับรถเขาเจ้าว่างก่อน ตอนนี้เขาเจ้าบ่ว่าง ซ่อมรถให้หมู่เพื่อนบ้านค่ะ ตามคิวเลย เพราะว่าอันเดี๋ยวจักหน่อยซ่อมรถอันเพื่อนบ้านแล้ว แล้วก็จะซ่อมรถให้น้องสาวลาวค่ะ เนาะ ตามคิวไปเรื่อยเนี่ยค่ะ วันหยุดก็บ่ได้หยุดดอกค่ะ รับจ็อบพี่น้อง รับจ็อบ รับจ็อบเล็กจ็อบน้อยค่ะ ต้องซ่อมรถน้องสาวพ่อใหญ่ก่อนสิ เด็กน้อยสิปิดเทอมค่ะ อีก 2 อาทิตย์เด็กน้อยปิดเทอมแล้ว เดี๋ยวไปฮอลิเดย์กันค่ะพี่น้อง โอ้ย ส่วนอันเก็บหอยแมงภู่เดี๋ยวตีพาไปเด้อค่ะ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ตอนนี้ <laughs> ตีอยู่ในป่าอยู่ค่ะ ทะเลก็เดี๋ยวค่อยพาไปเนาะพี่น้องเนาะ สอนเด็กน้อยปิดเทอมแล้วค่ะ เดี๋ยวพาลงทะเล เก็บหอยแล้วก็อาจจะเลยไปแบบทะเลทางอื่นเนาะค่ะ มาที่บ่แม่นหมู่บ้านของเตเนาะ ไปเก็บทางอื่นเผื่อมีหอยอย่างอื่นเฮาเก็บค่ะ เตบ่รู้ว่าหอยนางรมมันอยู่แถวใดเนาะ ต้องหาข้อมูลก่อนค่ะ อยากไปเจอเนาะ แต่ฝั่งทางนอร์เวย์ก็มี แต่บ่ฮู้ว่ามันอยู่ฝั่งทางใด แซ่บพี่น้อง กินอาหารอิหยังก็บ่แซ่บเท่าอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ กับส้มตำหนึ่งเนาะ กินได้ทุกมื้อคือกันค่ะ ป่นปลา ส้มตำ แต่ว่าผัดที่บ่ค่อยมักผัดแหมค่ะพี่น้อง แกงอ่อมอิหยังซี้มักมัก หวานจวดๆ อันนี้ถ้ามันเริ่มใหญ่แล้วมันสิฝาดเด้อค่ะ ถ้าต้นน้อยของมันมันจะหวาน กรอบๆ หวานๆ ไวเออร์วีดนี่ ที่ตีเบิ่งจากหนังสือมาเนาะ รากมันก็สามารถเอามาเฮ็ดเป็นเหมือน อิหยังเกาะ เหมือนเป็นผงๆ นะคะ เหมือนเป็นแป้งเป็นหยังเนาะ เฮ็ดให้ คือหยังเกาะ ให้อาหารมันเหนียวนะคะ คือจั่งแป้งมันประมาณนี้ค่ะพี่น้อง แล้วมันเริ่มหยาบแล้ว แซ่บ แล้วเห็ดทางบ้านตีเพิ่นออกเด้อค่ะ เพราะว่าปีนี้บ้านตีอากาศบ่ค่อยดี แล้วก็ตอนนี้นะคะ ตอนนี้วันที่เท่าใด มื้อนี้วันที่เท่าใด ที่ 4 บ่ ที่ 4 หรือที่ 5 หิมะยังบ่ละลายเด้อค่ะพี่น้อง ในบนเขาน่ะยังมีหิมะอยู่เด้อค่ะ มันช้า แล้วอีกอย่างหนึ่งหิมะปีนี้ตกโดนนำค่ะ ตกมาโดนเนาะ ขนาดเดือนที่แล้ว หว่างเดือนพฤษภา มันก็ยังตกค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง เจ๊นั่งกินแล้วก็นึกซื่อ ผักบ้านเฮาที่มันมีความคล้ายกัน บ่คือคะน้า บ่คือกวางตุ้ง มีความกรอบมันหวาน คล้ายๆ ผักกระเฉดน้ำประมาณนี้ มีความคล้ายผักกระเฉดน้ำพี่น้อง คล้ายคลึงกับผักกระเฉดน้ำบ้านเฮา น้ำผักเกลือลงไปมันจะมีความหวานๆ นิดหน่อยค่ะ หวานติดคอ แซ่บ แต่ค่อนข้างหายากอยู่ค่ะ เราต้องเลาะตามริมคลอง ริมทะเลไปค่ะ แต่ก็ว่าน้ำขึ้นก็เก็บบ่ได้อีกคือเก่าค่ะ เพราะว่า <laughs> มันอยู่อันนั้นนะคะเนาะ ติดน้ำ ติดทะเลเลย ต้องไปเก็บช่วงน้ำลดค่ะ แมวนอนเล่นกระดาษ เดี๋ยวนางเก็บอยู่ แซ่บ แซ่บจนหยุดบ่ได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย พอละ เขาอายุปั่นหนึ่ง นี่เดี๋ยวค่ะ คลิปมันจะยาว มันโหลดช้าค่ะ ติ๊กก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ มาพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ